เฮ้ยมาลากบักม่วงให้หยังนะ เฮ้ย ขอเนี่ย เฮ้ย ก้าวจัดการมาเนี่ย
แม่นาง
ค่ะท่านเปา
เจ้าว่าเจ้าเฮ็ดจังซี่มันควรบ่
ควรบ่ควรก็แล้วแต่ท่านเปาสิโปรดค่ะ
โอ้ย มันก็ ควรแล้วเนาะ ปืนซุ่มเก่ามาดังไฟแม่นาง
ค่ะ
ข่อยมีเรื่องปรึกษาเจ้า ตั้งแต่พัดเจ้าซื้อแก้วปลอมมาใส่ให้ข่อย ข่อยรู้สึกแปลกๆ
เดี๋ยวกันลึงค่ะท่านเปาใส่ไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้ย มันบ่แม่นลึงบ่ลึง เวลาใส่แขวปลอมบัดใด ข่อยเป็นหูปคืออยากกินขี้อยากไปไล่แง่ อยากไปน้ำแม่เซิงไปจังซั่นแม่แม่นาง
จากนั้นค่ะหนูก็ซื้อของมือสองมาคือกันค่ะ
โอ้ยซื้อของมือสองจิแล้วเนี่ย
แมนค่ะ
ที่แขวหยังน้อบัดนี้เนาะเนี่ย ข่อยอยากกินขี้อีกแล้ว
ปาด สวัสดีคุณนาย มาแต่งโตวดีกระดอกกระเดี้ยแท้สิไปแห่พักเกษตรไสล่ะ
อ่า มันไปใส่ละ แห่หยังแห่พักเกษตร
กฐิน
คันเว้ากับ บ่ถือกแนวใส่กระดูกกลัวโลด
แม่นหยังบ่แนวใส่กระดูก
เอาบ่ถือกธาตุ
คอยมาหาขายผ้ายางสันดอกซื้อซอยแน่
ซื้อน้ำปอดแหลมึงเนาะผ่ายางเก้าหย่อได้หย่อดีปานเอาโคกตำไว้
เจ้าจังไหนเจ้าหูวะ
เขาเมื่อวานนี่เขามีลำวงเศร้าบ้านเขาปูนังมึงไปเก็บแล้วไปล่างอยู่หนองทางเอามาขายต่อเป็นบ่เฮ้ย
เอาเจ้าจังไหนเจ้าหูเจ้าจะได้ยังเห็นเอา
เพียงที่ว่าเห็นกูเคยขายมาก่อน โอ้โอ้บ่แมนกูเคยพ่อมาก่อน
ซื้อซอยจังน้อยในไปหยังเจ้าสิมายืนอยู่จังไหนจืนกะจืนเปียกกะเปียกขันเจ้า
คำหอมสิฟ้าออกไปเบิ่งหมอลำกันหน้า มันสิบ่ได้นั่งหน้าฮ้าน หลังสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญา
แม่แตงเท่าใต้ก็ตกเป็นไม้แฟนเมือง เลยหวานทานเพลินดูสองเนินตึงตัง เมื่อฟังไกลไปมิทางจะไม่ มากจังเพลอใจ ไปอิงอังอนิจจัง